วิธีการประกอบ Flair 58 plus 2024 ครับผม จัดไปได้ จะเรียกว่า unbox ก็ได้ หรือไม่ unbox ก็ได้ เพราะจริงๆเปิดไปแล้วรอบหนึ่ง <laughs> จัดไปเลยนู่นนี่นั่นวันนี้เราจะเน้นที่ตัวของการประกอบเครื่องเป็นหลักนะครับ นี่สง่างามมากนะครับ ใส่เกจไปเลยครับผมเอา เกจสีดำสวยงาม ประกอบปืน sniper วะสั้น <laughs> แนะนำท่านผู้ชมว่าอย่าหมุนสุด ถ้าหมุนสุดจะเป็นอย่างเงี้ยกึบล็อกเลย เป็นไง เวลากด pressure แรงดันมันไม่เข้าไปข้างในเหมือนกับบีบเส้นเลือดอะครับ คลายออกมาสักสองรอบ เรียบร้อยนะครับ เอาฐานเข้ามาใส่ครับผม ถอดมาเลยนี่ไป อันนี้ไม่ค่อยใช้ ไปเลย มาไขควงมีให้แล้วนี่นะครับ นี่ประกอบสไตล์คูเก้ครับ เอาแบบ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงกันเลยนะฮะ เข้ามานี้เลยครับ เอาฐานโฟมนี้เป็นตัว กั้นมันเลยนะครับ มันจะได้ไม่เป็นรอยน็อตออกมาก่อนเอา รีบไปไหนจะรีบไปไหน รีบไปใช้งานไงแล้ว ใส่ข้างนี้เลย น็อตใส่เข้าไปก่อน นะฮะด้วยนิ้วก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาตัดแต่งว่ามันเบี้ยวหรือไม่เบี้ยวอีกทีหนึ่งนะฮะ ขันธรรมดาไปก่อนอุ้ยมีน็อตอะไรตัวอ๋อระวังนะ มันอยู่ในนี้โอ้โห O-ring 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 โอ้โหกระเจกระจาย เกือบบี้แล้วมึงเลย โอเคออกมาแล้วอ๋อระวังระวังระวังดีนะไม่อัดเข้าไป รีบไง อ๋อ คราวนี้เราก็มาปรับไม่ให้มันเบี้ยวกันนะครับเบี้ยวอะไรเบี้ยวตรงนี้เลยครับคานมันตรงนี้อ้าวมาดูกันปุ๊บ เบี้ยวไหมเบี้ยวเราก็ขยับให้มันตรงครับผม และก็กลับมาล็อกมันไปเลยครับ ทำให้มันแน่นทำให้ซ้ายขวาพอๆกันนะแล้วก็ล็อกครับอึ๊บ ล็อกอีกทีครับอึ๊บ เป็นไง ตรงแนว นี่คือวิธีการปรับให้ตรงครับผมเลยอย่าลืมนะครับล็อกตรงนี้ด้วยโหบางคนไม่ล็อกเลย ให้กระบอกมันอยู่ตรงกลางตรงนี้นะโลโก้อยู่ตรงกลางนี้โอเคด้านนี้เป็น preheat นะครับก็แนะนำว่าเสียบกระบอกเข้าไปก่อนอย่างนี้ เสียบกระบอกเข้าไป หาขั้วให้มันตรงนะครับผมมันจะมีแง่มเดียวเองเท่านั้นนะครับผมก็เสียบเข้าไปเลยครับ ให้ตัวขีดตรงนี้ ตรงกับลูกศรตรงนี้ ก็จะเข้าได้แล้วเรียบร้อย เวลาจะใช้งานก็เอาหม้อแปลงไปเสียบกับไฟก่อน ได้ไฟแล้วค่อยมาจำกันอย่างนี้แล้วค่อยเปิดนะครับ ไฟแต่ละดวงคู่มือก็มีหมดแล้วแล้วก็คลิปเก่าก็มีหมดแล้ววันนี้เรารีบประกอบแบบเร็วๆให้ดูครับ นี่ครับปึ๊บด้ามชง มี18 กรัมเป็น low flow แล้วก็20 กรัมเป็น high flow ครับผม ประกอบเสร็จก็ใส่พลาสติกอย่างนี้ ปึ๊บ เรียบร้อยแล้วมีอะไรอีก นี่ครับผม กระจกครับ กระจก เอา เรียบร้อย ไปซิ่งกันเถอะ อ่ะดูความสง่างามครับ นี่คือ Gen 4 แล้วนี่คือ Gen Plus น็อตครับผม สีดำ สีเงิน เกต Gen 4 สีขาว Gen Plus สีดำอ้าวไม้วอลนัท อันนี้น่าจะเป็นไม้ ash นะ แต่ด้ามไม่ใช่อย่างนี้นะนี่ด้ามแต่งสวยปะล่ะอ๋อสวย นั่นแหละ แล้วก็นี่ปึ๊บ มีกระจกครับผม แต่ว่ากระจกก็สามารถซื้อเพิ่มได้ นี่ เรียบร้อย แล้วมีอะไรต่างกันอีก นี่ไงเขียนคำว่า plus แล้วก็ไม่ plus นะ อย่าลืมว่า tamper ก็ walnut ได้เหมือนกันนะ Gen Plus basket 2ใบ high flow โอ้โห ซื้อซะ โอ้ย งานดีขนาดนี้ ไม่ไปซื้อแล้ว ซื้อซะ ที่ Oka Cafe กาแฟเป็นเรื่องสุขได้แฟ่